ไปเรียนวันสุดท้ายแล้วค่ะ พี่โน่รอด้วยสิลามาแล้ว พร้อม โน่พี่โน่มานี่ดิ เอากระเป๋าขึ้นดีๆ หนาวจัง ป้ารอก่อน กระเป๋าสิรุดนั่นน่ะ
เพราะแล้วก็
เดี๋ยว
ไม่อยากใส่
ไปเร็วๆ
อยากใส่
ใส่กระเป๋า
อืม
โอ้มันจะโอ้ย
โอ้ย ให้เขาถือเองสิเนาะพี่ดูเนาะ ถือเองเนาะ
เห็นตั้ง
ทำไมคุณทำเองได้
มามาทำงานที่ไหนพี่หนุ่ม
ได้ไหม
แค่บทเสร็จ
เป็นเรื่องเพลงนั่นนี่เหรอ ไหนฮะ
เปิด โอ้ย เปิดรถแล้ว
เพลงนั่นแล้วเหรอ
มาเอาคนขึ้นสิ เอาเอานี้ไว้กันค่ะ เอาออกค่ะ
วัน จังวันจัง
มาลูกมานี่
แล้วอีกหนึ่งนาทีค่ะสามนาทีค่ะ
หนูไม่ยังเอง
เอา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  เอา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  แม่นั่งไหน มามานั่งไหนเราให้มามานั่งไหนคะ
นี่ใกล้
เหลือ
อะไรนะคะ
นั่ง
ๆนี่ใกล้ๆ
โอเค
นำน้ำออกนั่งไหน
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ำ ไหนดูพี่โน่อีกสามสิบวิ เอานอน นอนเอากระเป๋าออกก่อนสิมันนี่กระเป๋าออกก่อน เอากระเป๋าไว้ข้างหน้า
ข้างหน้า
อ๋อ
ข้างหลัง
ไม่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 แค่เรา อืมนี่เอาไว้ข้างล่างเนี่ย อืม
เอาครับออก
เก่งมาก เอานี่ไป
ไปก่อนแม่เลยเราไปก่อนแม่เลยเรา
ฮัลโหล
เด
ไปก่อนแม่เหรอ
พูดเร็วสวัสดีครับ
นะคะ ไปก่อนแม่ไหม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไปตัวเลยให้ดู
บ๊ายบาย